ตัวหนังสือใหญ่แบบโอ้โหใหญ่มากทุกคนนะ ดูผู้คนดูคนกับตัวหนังสือทุกคนนะมันต่างกัน <laughs> คนละไซส์เลยนะก็จะเป็นชาวต่างชาติที่เขา ถือปืนฉีดน้ำมาเพื่อรอ ทุกคนตรงนี้เป็นเสาชิงช้านะครับผมตรงนี้นะครับมีรถตุ๊กๆด้วย มีต้มยำกุ้ง นะซึ่งเป็นอาหาร ของไทยนะขึ้นชื่อที่ชาวต่างชาติมาเมืองไทยแล้วก็ต้อง สั่งต้มยำกุ้ง เพื่อชิม แล้วก็ตรงนี้คือ นี่ไม่พ้นผัดไทยแน่นอน นะ สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กายอยู่ที่สนามหลวงพี่น้องนะเมื่อนี้ก็จะเป็นวันที่ 11นะทุกคนนะเป็น งานเปิด วันสงกรานต์นะ จัดหนักจัดเต็มพี่น้องไงสนามหลวง เวทีบอกได้ว่ามีหลายเวทีพี่น้องนะอยู่ในนี้มีหลายเวทีเลย ไปเดี๋ยวศูนย์จะพาทุกคนหล่อส้มเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ที่สนามหลวงนะงานทันเปิดวันนี้พี่น้องนะวันที่ 11แต่ว่าศูนย์มาอัปเดตภาพบรรยากาศให้เบิ่งก่อนว่ามี สถานที่ได้แน่นะที่ให้เฮา ได้มาเล่นกันพี่น้องนะเบิ่ง เต็มสนามหลวงเลยบอกเลยว่าตอนเย็นนี่บอกเลยว่าสนามหลวงแทบแตกแน่นอนพี่น้องนะเบิ่งเอา ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย พี่น้อง ข้างหน้านั้นก็จะเป็นแบบมีวงดนตรีเด็กเล็กอยู่ตรงนั้นทุกคนนะอยู่มุมนั้นแล้วก็นี่เป็นมีเวทีอยู่มุมนั้นอีกมุมหนึ่งนะคือ มีหลายมุมพี่น้องนะก็จะเป็นแบบสไตล์แบบงานวัดก็มีทั้งหมดแบบนี้ นะมีชิงช้าสวรรค์ด้วย นี่เขากำลังแบบจัดกันเลย กำลังตั้งเต็นท์นะตั้งเวทีกัน นี่บริเวณนี้ไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ทำอะไรกันนะเดี๋ยวคอยมาดูกันตอนเย็น มันพี่น้องนี่ก็คือลานกว้างเลยนี่ก็อยู่ บริเวณใจกลางของ สนามหลวงนะครับผมนะ ข้างหน้าก็จะมีเสาชิงช้าทุกคนนะเสาชิงช้าเนี่ย เสาชิงช้าอยู่ตรงนั้นนะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่ง โน่นตรงนั้นก็มีอีกเวทีนึงแล้วก็มี น่าจะเป็นร้านอาหารนะครับตรงนู้น จัดหนักจัดเต็มจริงๆ ไปเลี้ยวเดินเข้าไปตรงนี้ทุกคนโอ้มุมนี้บอกได้ว่าสวยงามมากทุกคนดู โอ้มีลายเวทีจริงๆ วันนี้บอกได้ว่าบอลซูนจากเด่นนำมากๆพี่น้องเพราะว่า อากาศร้อนมากๆเลย ร้อนแห้งพี่น้องอากาศฮะ นี่ก็คือแบบ
โอเอสครับพี่
โซ่ผา แล้วก็ตะรุงนะครับผมนะตะรุง อันนี้จะเป็นผัง ปักใต้นะครับผมนะ
อะไรนะครับพี่
ก็จะมีโซ่ตะรุงหนังตะรุงกัน ได้ยินว่าตอนเย็นเขาจะมีการแสดง บินโดรนนะครับผมนะแล้วก็จะมี บินโดรนแล้วก็จะมีตัวหนังสือนะทุกคนนะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่า องค์พระปฐมไหมทุกคนนะองค์พระปฐมเจดีย์หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจ โอ้สุดยอด มือแรกเนี่ยบอกเลยว่ามั่นกันแน่นอนพี่น้องนะอยู่สนามหลวงแล้วก็จะมีโขนพี่น้องนะตรงนี้ มีโขนด้วยตรงนี้ทุกคน มีแต่เวทีใหญ่กันทั้งนั้นทุกคน นี่ก็มีเวทีอีกเวทีหนึ่ง เย็นทั่วราชมหาสงกรานต์นะครับผม2567โอ้มีรูปปั้นช้างอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคนนะรูปปั้นช้างตรงนี้ แล้วก็จะมีกำแพงอันนี้ไม่แน่ใจว่า จำลองมาจากจังหวัดไหน เมืองเก่า เมืองเก่านี่น่าจะเป็นอยุธยาป่ะทุกคน อันนี้ผีตาโขนหรือเปล่าอันนี้น่าจะมาจาก อีสานนะครับผมนะ อีสาน ซื่นใจอีดีทุกคนนะอีสาน มีพญานาคมีผีตาโขน แบบนี้ นี่ อันนี้ มาจากไหนเนี่ย ไปทุกคนไปดูเวทีใหญ่กัน จุดนี้จะเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดใน สนามหลวงหรือว่าเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดนะทุกคนในกรุงเทพหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะ ซึ่งเขาจัดขึ้นวันที่11เป็นวันแรกนะครับผมเป็นวันนี้นี่เองตอนประมาณสัก 4-5 โมง นะวันนี้ก็ศูนย์ก็จะรอเล่นน้ำแล้วก็รอชมงานต่างๆนะครับผมนะ รอชมพิธีงานต่างๆนี่คือ เวที ที่ใหญ่ที่สุดในสนามหลวง คือสวยมากตรงนั้นสวยงามมากนะฉากหลังก็จะเป็น วัดพระแก้ว งามจริง ไปเดี๋ยวศูนย์เดินพาอ้อมสนามหลวงเลยรู้ทุกจุด นะครับผม ตอนนี้เขากำลัง ประกอบโครงสร้างนะครับผมก็ยังทำไม่เสร็จนะแต่ว่า ตอนเย็นนี้น่าจะทำเสร็จอยู่เพราะว่าเขาก็น่าจะเร่งรีบทำให้มันเสร็จ ทุกคนตรงนี้เป็นเสาชิงช้านะครับผมตรงนี้นะครับมีรถตุ๊กๆด้วย มีต้มยำกุ้ง นะซึ่งเป็นอาหาร ของไทยนะขึ้นชื่อที่ชาวต่างชาติมาเมืองไทยแล้วก็ต้อง สั่งต้มยำกุ้ง เพื่อชิม แล้วก็ตรงนี้คือ นี่ไม่พ้นผัดไทยแน่นอน นะผัดไทยก็จะเป็นอีกอาหารของประเภทของไทยอีกอาหารหนึ่งนะที่ มีชื่อเสียง ลังไกล ทั่วโลกนะครับแล้วก็รถตุ๊กๆ ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรจุดเล่นน้ำหรอ น่าจะเป็นจุดเล่นน้ำทุกคน อ๋อ มีเก้าอี้ให้นั่ง บอกเลยว่าตอนเย็นนี่บอกเลยว่า ผู้คนน่าจะมาหลายมารวมตัวกันอยู่ที่ตรงบริเวณสนามหลวงหรือว่า ถนนราชดำเนินกลาง เบื้องเนี่ยพี่น้องความสวยงาม โอ้ฝั่งนู้นก็จะมีหน้าจอมอนิเตอร์ทุกคนน่าจะใช่แต่หน้าจอมอนิเตอร์ ตรงนี้ถ้าพี่ FC ท่านใดรู้นะ ว่าพระเจดีย์ข้างหน้าที่ศูนย์ไทยนี่เป็นพระเจดีย์อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย ก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกศูนย์ด้วยนะครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตคร่าวๆนั่นคนนะบริเวณท้องสนามหลวง นี่ตรงนี้ก็จะมีหน้าจอมอนิเตอร์นะทุกคนนะตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า ตรงนี้เป็นทางเข้าไม่แน่ใจว่าเขาจะแห่เข้ามาตรงนี้หรือเปล่าทางนี้หรือเปล่านะครับ มหาสงกรานต์ World Water Festival นะครับผมนะ งานอภิมหาสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทย ข้างหน้าก็จะเป็น เกี่ยวกับจะบอกนะว่าเขาขายอะไรกันนะขายน้ำหรือขายอะไรเหมือนเบียร์นะ ไม่น่านะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่ามหาสงกรานต์เป็น ตัวหนังสือใหญ่แบบโอ้โหใหญ่มากทุกคนนะ ดูผู้คนดูคนกับตัวหนังสือทุกคนนะมันต่างกัน <laughs> คนละไซส์เลยนะก็จะเป็นชาวต่างชาติที่เขา ถือปืนฉีดน้ำมาเพื่อรอ เล่นน้ำสงกรานต์นะส่วนก็มันนี่ไม่ได้มี ปืนฉีดน้ำมาฉีดนะทุกคนแต่ว่าศูนย์ก็จะมารับน้ำจากนักท่องเที่ยวรับน้ำจากทุกคนนะทุกคนนะที่เขาฉีดมานะ บริเวณตรงนั้นก็จะเป็นแบบน่าจะขายแบบขายน้ำขายอาหารขายขนมไทยต่างๆนะครับผมโอ้ตรงนี้ก็จะมีสังเวียนมวยด้วยทุกคนนะ ตรงนี้มีสังเวียนมวยด้วย นี่มีสังเวียนมวย บอกเลยว่าเมืองไทยอยู่ปีนี้นะจัดเต็มแน่นอนว่าเขา วางนัดไปไหนอ่ะ
เอ้าสบายดีสบายดีโอ้ยคือมาพอเฮาเนาะ
โอ้ มาสำนัดกันเนาะ
โลกกลมโลกกลมเจ้าเนาะ
โลกโกม
โลกกลม
<laughs> นี่สังเวียนมวยมือแรง จัดเต็ม
มวยไทยเนาะ
มวยไทย
อันนี้เป็นมวยไทย ด้านนี้ก็เป็นไทยพวดเนาะ
ก็ถือว่ายกมาทุกภาคเลย
แมนแมนสี่ภาคสี่ภาค
ยกมาทุกภาคแล้วก็
ภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน
แมน
ใหญ่เนาะ
ใหญ่แห้งเบิ
พื้นที่กว้างขวางใหญ่โตพูดครับ
งตัวหนังสือมหาสงกรานต์นี่นะ
มหาสงกรานต์บักใหญ่ครับ
ใหญ่แห้ง
สงกรานต์สงกรานต์แก้ว
มือแรกนี่จัดเต็มนะเฮา
แมนแมนแมน
เตรียมเปียก
แมน
เอาละพี่น้องก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์กาจะอะไรขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะถ้าว่ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แน่เพราะว่าศูนย์นี่คลิปนี้ศูนย์กาพาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศภายในท้องสนามหลวง เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองครึ่งนะทุกคนนะก็จะประมาณ 3-4 ประมาณ 4-5 โมงนะงานน่าจะเริ่ม เอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ